บริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศครับแล้วก็มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์มานะครับจากท่านพัน
กุหลาบขาวชกในเกมตั้งรับมีเตะขวาต่อย
ก็จะได้เจอหน้าลูกสาวแล้วครับโอ้โหจิ้มทอง118 ปอนด์เจอกับ30 ล้านที
ดูกันครับมา100,000แตกหรือไม่แตกครับ ท่านประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณ GSV มวย
ขยับเข้าไปซ้ายโอ้ซ้ายหน้านี่ก็ซ้ายนี่ก็ถือว่าออกได้หนักออก
อย่าลุกไปไหนครับดูออกอาวุธกันแบบนี้นี่ น่าจะไม่ครบยกครับแหมศอกโอ้ยงัดศอกมาอีกแล้วครับทางด้านกุหลาบขาว พีระพัฒน์ขวางอยู่ไหมขึ้นคอกุหลาบขาวแหมแต่ตัวนี่เข้มเลยครับเด้งไปยกเข่าบัง
นะครับ การนี่โอ้ยดูครับซ้าย
เลยนะครับทั้งกุหลาบขาวแล้วก็พีระพัฒน์ กุหลาบขาวก็เตะล่างไปก่อนครับพีระพัฒน์โอ้โหซ้าย
เจียวหนังพร้อมด้วยจิวเจิ้งอีชี่ก็หาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ทั่วประเทศครับ 026882324 ขอบคุณคุณพิชัยกิจอิทธินะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุข ขอบคุณคุณพิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำสกัดโสมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับและเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลแคนาทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นี่ยกที่3เกมนี้เปิดเต็มตัวแล้วนะครับกุหลาบขาวพยายามจะเบียดปล้ำในดูว่าพีระพัฒน์เองก็ พยายามไล่แขนนะครับแล้วก็แทงสู้ วงในนี่หาแข้งขวาโอ้ไปรับเยอะไม่ได้นะครับกุหลาบขาว
โอ้จังหวะวางแข้งสวยเลยนะครับพีระพัฒน์ เน้นหนักกระตุกมา
มาฮะ ดู
แข้งซ้ายนี่เวลาออกนี่โอ้สะเทือนทั้งตัว
งัดศอกมาครับแต่ในนี่โอ้โหเนี่ยครับซ้ายแกอ้าวศอกงัดมาแทงเข่างัดศอกไป ต้องแก้ด้วยศอกครับจังหวะที่
ตพันธ์ CP ทู 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทูและดีแท็ธุรกิจ5ดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร 0 บริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิยะสั่งซื้อโทร 02 016 0000 ว่าที่
แข้งแล้วก็แทงสู้แต่ว่าความแข็งแรงความแข็งแกร่งวงในนี่ชัดเจนนะครับพีระพัฒน์จังหวะแทงนี่แทงได้สวยๆแต่ตอนนี้เริ่มจะแรงเริ่มจะเด้งสู้ด้วยนะครับโอ้ดู
บวกศอกกันไปครับบวกศอกไปแข้งขวามา ใน ล็อกมาแต่ว่าพีระ
ตัวอีกแล้วเอาหยุดไม่ได้นะครับมีศอก
เอาดูโดนท้องแล้วนิ่งไปแล้วครับมาเอาลงเอวล็อกไว้ โอ้โห
รับประกัน2ปีสอบถามเพิ่มเติมโทร 092-589-8889
โอ้มาต่อยลำตัวไปนี่ได้ลุ้นได้เชียร์เลยนะครับพีระพัฒน์โดนนี่ทำท่า
ดูว่าพีระพัฒน์ลูกอื่นนี้อาจจะทนได้ครับแต่พอโดนลำตัวแล้วทำท่ายืนคิดยืนตัวแข็งอ้าวตั้งไว้
นี่ครับ มาอีก1 นาที
1 นาทีทองครับสำหรับกุหลาบศึกต่างสายนี่ไม่ว่าจะเกรด A เกรด B เกรด C นี่มัน
CK มวยไทยยิมครับชนะคะแนนกุหลาบขาว ส.บุญรักษ์ไปแบบสนุก